สวัสดีค่ะ นี่คือรายการ LifeView รายการที่จะพาคุณไปพบกับวิถีชีวิตและสถานที่ท่องเที่ยวทั่วประเทศไทยค่ะ และครั้งนี้เราอยู่กันที่จันทบุรี เมืองชายฝั่งทะเลตะวันออกของประเทศไทยค่ะ ถ้าพูดถึงจันทบุรีเนี่ยนะคะ เราจะไม่ค่อยนึกถึงแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นทะเลมากนัก เพราะว่าเรามีจังหวัดใกล้เคียงอย่างตราดและระยองที่มีน้ำทะเลที่ใสแล้วก็มีหาดทรายที่ขาวกว่า แต่นี่แหละค่ะคือเหตุผลหลักที่จันทบุรีเนี่ยยังคงมีธรรมชาติที่สมบูรณ์และก็งดงาม มีป่าชายเลนที่เป็นแหล่งกำเนิดและเพาะพันธุ์ของสัตว์น้ำนานาชนิด อย่างปูทะเลกล้ามโตๆตัวใหญ่ๆเนี่ยนะคะ ที่นี่มีเพียบเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ศูนย์ศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนอ่าวคุ้งกระเบน และนี่ก็คือพี่เอ๋ค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าแอมมาเนี่ยก็มองจากผิวเผินแอมจะไม่สามารถที่จะสื่อสารรายละเอียดออกมาได้ เพราะฉะนั้นวันนี้แอมต้องการพี่เอ๋พาชม เราไปดูกันว่าข้างในมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ไป
เชิญค่ะ
โอ้ยมันร่มรื่นมากเลยค่ะพี่เอ๋โดยส่วนใหญ่แล้วแอมเข้าใจว่าป่าชายเลนเนี่ยมันจะมีต้นโกงกาง แต่จริงๆแล้วมันมีต้นไม้หลายชนิด
มันมันมีต้นไม้มากกว่าต้นโกงกางที่เราคุ้นเคยกันอยู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งป่าชายเลนที่ พันไม้ขึ้นอยู่เนี่ยที่พบในประเทศไทยเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด เจ็ดสิบสาม ชนิด นะคะ แต่ว่าที่นี่เนี่ย มันมีขึ้นอยู่แค่ประมาณ สี่สิบ กว่าชนิดเท่านั้น
ที่นี่ทางเดินเข้าไปนี่ระยะทางประมาณเท่าไหร่
ระยะทาง ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยก็มีความยาวประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม เมตรนะ
ก็กิโลกว่าๆเกือบสองกิโล
กิโลกว่าๆเกือบสอง
ที่เราเคยได้ยินว่าป่าชายเลนนี่คือป่าชายเลนคืออะไรคะพี่เอ๋
ป่าชายเลนก็คือสังคมของพืชแล้วก็สิ่งมีชีวิตที่ขึ้นอยู่บริเวณชายฝั่งทะเลนะคะ ปากแม่น้ำ หรือตามเกาะแก่งต่างๆนะคะ ซึ่งสภาพพื้นดินเนี่ยจะต้องเป็นดินเลนด้วย แล้วก็ได้รับอิทธิพลของน้ำทะเลก็คือจะต้องมีน้ำขึ้นลงทุกวันด้วย
แล้วต้นไม้ที่เขาขึ้นนี่คือก็จะต้องเป็นต้นไม้เฉพาะที่ขึ้นในป่าชายเลนเท่านั้น
ใช่ค่ะต้นไม้ต้นไม้ที่ขึ้นอยู่ในป่าชายเลนเนี่ยก็จะเป็น ลักษณะเฉพาะของพันไม้ที่ขึ้นในบริเวณนั้นๆนะคะ ซึ่ง
ค่ะ
ต้นไม้ที่ขึ้นอยู่ในป่าชายเลนเนี่ยเขาจะมีการปรับตัวเยอะมากกว่าพันไม้ที่ขึ้นอยู่บนบกมากทีเดียว
อืม
อย่างที่เราเห็นระบบรากหรือว่าลักษณะใบการออกดอกออกฝักออกผลของเขาเนี่ยมันล้วนแล้วแต่เป็นการปรับตัวเพื่อให้เขาสามารถมีชีวิตอยู่รอดในสภาพแวดล้อมที่ค่อนข้างจำกัด
แล้วนอกจากต้นไม้แล้วเนี่ย สัตว์ที่อยู่ตามป่าชายเลนนี่มีบ้างไหมคะ
มีค่ะ
คืออย่างบางทีแอมเห็นเป็นปู
คือในในสภาพที่น้ำแห้งแบบนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปูนะ ก็จะมีพวกปูแสม แล้วก็ปูทะเล ปูทะเลหรือว่าปูดำ
ซึ่งเราเราใช้ปกติเราใช้รับประทานกัน
ปูแสมก็มีทั้งชนิดที่เรานิยมทานกัน แล้วก็บางชนิดเนี่ยเราก็ไม่นิยมทานอย่างพวกปูแสมเขียวอะไรพวกนี้
อืม
เพราะว่า
ค่ะ
เขาจะอาศัยอยู่ตามต้นตะตุ่มกินใบตะตุ่ม ซึ่งมันก็จะไปสะสมไอสารพิษจากต้นตะตุ่มเนี่ย ถ้าเกิดเราทานเข้าไปเนี่ยอาจจะทำให้เราท้องเสียได้
ต้นตาตุ่มทะเลที่พี่เอ๋พูดถึงเนี่ยก็คือต้นไม้ชนิดหนึ่งในป่าชายเลนที่มียางเหนียวๆซึ่งเป็นพิษค่ะ ถ้าปูตัวไหนไปกินใบของเจ้าต้นนี้เข้า มันก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ แต่ถ้าเรานำปูตัวนั้นมารับประทาน เราก็อาจจะท้องเสียรุนแรงได้ค่ะ ซึ่งปูที่แอมว่าเนี่ยส่วนใหญ่นั้นก็คือปูแสมที่เรานำมาใส่ในยำหรือส้มตำนั่นเองล่ะค่ะ คุณผู้ชมคะ ป่าชายเลนที่เราเห็นเขียวชอุ่มแน่นไปหมดเนี่ย เกิดจากการปลูกขึ้นทั้งนั้นนะคะ เพราะแต่เดิมเนี่ยบริเวณนี้เนี่ยมันเป็นพื้นที่โล่งๆค่ะ แต่ว่าไม่ได้เกิดจากการถูกทำลายนะคะ หากแต่พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่เรียกว่าหาดเลนงอกใหม่ค่ะ ซึ่งมันจะเกิดจากการทับถมของตะกอนต่างๆ และประโยชน์ของป่าชายเลนนี้นะคะ ก็มีอย่างมากมายเลยค่ะ หนึ่งในนั้นก็เป็นสถานที่อนุบาลสัตว์น้ำวัยอ่อนถ้าคุณผู้ชมเห็นรากต้นไม้ในป่าชายเลนที่ขึ้นระยงระยาง เราอาจจะดูแล้วมันรกรุงรังนะคะ แต่นี่แหละค่ะคือสิ่งสำคัญที่จะคอยซับคลื่นที่ซัดชายฝั่งที่อาจจะรุนแรงได้เป็นอย่างดีค่ะความอุดมสมบูรณ์ของที่นี่ แอมว่าเราสามารถรับรู้ได้ด้วยการสัมผัสค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาพที่เราเห็นด้วยตา เสียงที่หูเราได้ยิน และจมูกที่สูดกลิ่นของธรรมชาตินึกถึงลมเย็นๆชื้นๆที่มาสัมผัสรอบตัวเรา มันทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าได้หลุดเข้ามาในอีกโลกหนึ่ง ซึ่งเราเป็นแค่ผู้มาเยือนเท่านั้นเองค่ะ คุณผู้ชมคะการที่แอมได้มาเดินดูเส้นทางศึกษาธรรมชาติเนี่ยมันทำให้แอมได้สัมผัสถึงธรรมชาติจริงๆแหละก็คือได้ดูต้นไม้ได้ดูสัตว์แต่ว่าการที่มีพี่เอ๋นำทางเนี่ยมันทำให้แอมได้เข้าใจถึงคำว่าศูนย์ศึกษาธรรมชาติเนี่ยคืออะไรเพราะฉะนั้นวันนี้แอมต้องขอบคุณพี่เอ๋มากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ
คุณผู้ชมคะกิจกรรมของศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริยังไม่หมดแค่นี้นะคะยังมีอีกหลายอย่างเลยค่ะแต่แอมก็ตัดสินใจไม่ถูกนะคะว่าควรจะไปที่ไหนดีแต่วันนี้เราโชคดีมากเลยค่ะที่ได้พบกับรักษาการผู้อำนวยการของที่นี่ซึ่งท่านจะมาให้คำแนะนำว่าที่นี่มีอะไรที่น่าสนใจบ้างค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
<laughs>
ครับสวัสดีครับ
การมาเที่ยวที่นี่เนี่ยค่ะถ้าเกิดว่าประชาชนทั่วไปสนใจจะเข้ามาเยี่ยมชมที่นี่มามีสถานที่อะไรที่น่าสนใจบ้างคะในการทำกิจกรรม
ท่านสามารถเข้าเยี่ยมชมเรื่องการพัฒนาอาชีพทางด้านการเกษตรได้เสร็จแล้วถ้ามียังมีเวลาต่อเนี่ยเราก็ไปดูเรื่องการอนุรักษ์ป่าชายเลนตรงนี้เราจัดสร้างเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนเข้ามาฉะนั้นคนที่เข้าไปศึกษาเนี่ยสามารถเข้าไปเดินเรียนรู้ระบบนิเวศป่าชายเลนไปดูทรัพยากรธรรมชาติเช่นมีปูก้ำดาบมีปูแสมต่างๆเนี่ยมันมีความสำคัญกับระบบนิเวศยังไงถ้ายังมีเวลาเราก็จะไปแวะเยี่ยมชมที่สถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำมันก็เป็นการรวบรวมสัตว์น้ำที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยเอามาจัดแสดงในเรื่องระบบนิเวศเราก็จะต่อไปที่กระชังสาธิตการเลี้ยงปลาคือมีการเลี้ยงปลาในกระชังสาธิตให้กับผู้ที่มาเยี่ยมชมดูมีการแสดงการป้อนอาหารปลาฉลามให้ดู
ค่ะ โอ้
หรือมีการให้อาหารปลาหมอทะเลซึ่งตัวตัวนึงก็หนักประมาณ ห้าหกสิบ กิโลตัวใหญ่นะฮะ
แอมสามารถที่จะลงไปให้ได้เลยไหมคะ
ได้ได้จะมีเจ้าหน้าที่ที่ที่อยู่ที่กระชังเนี่ยเขาสามารถจะแนะนำแล้วก็แอนสามารถลงไปให้ได้เลย
ไม่กัดเหรอคะ
ไม่กัดครับเพราะว่าฉลามนี้มันเป็นฉลามหน้าดินมันไม่ดุจะสามารถลูบหัวลูบอะไรได้
ค่ะ โอ้อยากลองค่ะต้องไปลองซะหน่อยแล้วเดี๋ยว
อ่า ครับ ได้ครับ
ค่ะขอบคุณท่านผอ.มากนะคะ
ครับ
ค่ะแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่ท่าเรืออำเภอขลุงค่ะ แอมนั่งรถจากอ่าวคุ้งกระเบนมาไม่ไกลก็พบกับสถานที่ที่ท่านผอ.ได้แนะนำไว้ค่ะซึ่งนั่นก็คือกระชังปลาของศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริแต่เท่าที่แอมดูเนี่ยนะคะแอมก็ไม่น่าจะรู้ข้อมูลเท่าไหร่ค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปหาตัวช่วยกันหน่อยดีกว่าและนี่แหละค่ะกูรูของเราในวันนี้ พี่โตคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แอมเห็นมีปลาหลายกระชังเลยค่ะ เราเพาะเลี้ยงปลาอะไรไว้บ้างอะคะ
ของที่นี่เราเลี้ยงเป็นเป็นปลาเศรษฐกิจนะครับ ใช้ในการเพาะพันธุ์ในอนาคตนะครับ เราเลี้ยงเพื่อเป็นพ่อแม่พันธุ์ทั้งหมด อย่างปลาบางตัวที่อยู่อยู่ในกระชังเนี่ยนี่เป็นปลากระพงขาวนะครับนี่เป็นปลาทั่วไปที่สามารถจะเพาะเลี้ยงได้
ค่ะ
ส่วนอีกตัวนั้นเป็นปลาปลากระลังหน้างอน ซึ่งตัวนี้ราคาจะแพงมาก เป็นปลาตัวนึงที่กรมประมงมาเพาะขยายพันธุ์ได้
แล้วเขาอยู่ร่วมกันได้อะคะ
รับ ได้ครับ การให้อาหารต้องให้ให้เพียงพอแค่นั้นเอง ถ้าเป็นปลากระลังหน้างอนจะ ราคากิโลกรัมละ หนึ่งพันถึงสามพัน บาท
โอ้
แพงมาก
ค่อนข้างหายากเราเดี๋ยวเราไปเดินดูมาตั้งแต่กระชังนู้นเลยดีกว่าค่ะแอมแอมเห็นมีเต่าด้วยนะใช่ป่ะคะ
ครับ ใช่เต่าถ้าถ้าเป็นเต่าตรงนั้นเนี่ยเป็นเต่าชุดที่ชาวประมงเขาจับมาให้เราเนื่องจากว่าเขาพบว่าในในการออก ทำประมงของเขาบางบางครั้งเนี่ยมีเต่าที่ป่วยดำน้ำไม่ลงลอยน้ำอยู่หรือว่าอาจจะบาดเจ็บจากอะไรก็แล้วแต่บางตัวอาจจะกลืนถุงพลาสติกเขาก็เลยมีอาการที่ต้องพามาหาเรา
ต้องพามา
ครับ
เหมือนกับว่ามารักษาเยียวยาเนาะค่ะ
ใช่ แล้วเราก็เลี้ยงเขาจนกระทั่งเขาโตมากพอที่จะไปเป็นพ่อแม่พันธุ์ถ้าเขาโตขนาดที่จะใหญ่เป็นพ่อแม่พันธุ์ได้เราจะส่งไปที่เกาะมันใน
ค่ะ อันนี้คือปลาอะไรคะ
ปลาหมอทะเลครับอันนี้เป็นคล้ายๆปลาเก๋าพันยักษ์นะครับ
ค่ะ
ซึ่ง เอ่อทั้งหมดที่อยู่ในกระชังในคอกนี้เนี่ยเป็นปลาที่ได้จากการเพาะฟักของกรมประมงเป็นปลาที่โตเร็วมากนะครับคือสามารถจะซื้อขายได้ในราคากิโลกรัมละ หนึ่งพัน บาท
อืม
นะครับ ซึ่งเราอาจจะพบเห็นเขาได้ไม่ยากแถว ร้านข้าวต้มปลาในจังหวัดชลบุรี
อันนี้คือตัวหนึ่งเนี่ยที่เราเห็นอยู่เนี่ยประมาณกี่กิโลคะ
เอ่อบางตัวอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ เก้าสิบ แต่ว่าพวกนี้เนี่ยเขาสามารถจะโตได้ถึงสองร้อยกิโล
มันดูดุร้ายกว่าปลาฉลามบอกข้างๆอีกนะ
<laughs> ไม่กล้าลงอะครับตรงนี้ เพราะมันเวลามันชาร์จนี่แรงมาก แล้วเดี๋ยวเราไปดู เอ่อตรงนั้นจะมีพื้นที่ที่เราปกติแล้วเราจะใช้ปล่อย ปล่อยปูด้วยแล้วก็มีเรื่องธนาคารปูอยู่
ตัวใหญ่มากคุณพระ เต่าเต่าเต่า ว้าว คืออย่างบางทีเวลาที่เราแบบ เดินไปทางไหนเงี้ยค่ะเขาก็จะว่ายมาหาเราเนี่ยเนี่ยนะมาแล้ว เพราะว่าเขาคิดว่าเราอ่ะจะเอาอาหารมาให้เขาอะไรเงี้ยก็คือค่อนข้างเชื่องเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปลาเป็นเต่าหรือเป็นอะไรนี่นี่ เห็นป่ะคะมารอแล้วเห็นป่ะชูหน้ารอกันแล้วว่า แค่ยืนเฉยๆนะยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ มียิ้มใส่ด้วย กระทืบเท้าทำไมคะ กระทืบทำไมอ่ะ
นี่อะไรเขารู้อะธรรมดาไม่เป็นไร
อันนี้คือฉลามอะไรนะคะ
ฉลามเสือดาว
ฉลามเสือดาวคือเสือดาวก็น่ากลัวฉลามก็น่ากลัวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูลาดเราก่อน ว้าย อ๋ อ่า ตอนนี้คือพี่โตเนี่ยเขาลงไปให้อาหารปลาฉลามเสือดาวกับมือค่ะเฮ้ยมันน่ารักอ่ะคือมันเป็นปลาที่กินเนื้อสัตว์นะแต่ว่าเขาแบบสามารถที่จะเอาอาหารไปหย่อนใส่ปากแล้วก็ให้เขามารับจากมือแล้วก็แบบมีรูปหัวได้ด้วยอ่ะ
จะลงมาด้วยไหมครับ
ลงไปสองคนมารับน้ำหนักหนูได้ไหมคะ
ได้ได้
ถ้ามันพังลงไปก็รู้เรื่อง มาเร็ว
เดี๋ยวแปะให้
โอ้ย
อ้าว ส่งระวัง
<laughs> แล้วกระชังนี้เป็นอะไรนะคะ
เพราะตรงนี้เป็นที่โล่งๆเฉยๆไว้สำหรับในการปล่อยปู
ค่ะ
หรือปล่อยพวกพันธุ์สัตว์น้ำอาจจะมีบางทีก็ปล่อยกุ้งบางทีก็ปล่อยปลาบางทีก็ปล่อยปูแต่ช่วงนี้เนี่ยเราเราจะ เป็นช่วงที่เหมาะสำหรับที่ปล่อยปูทะเล
ค่ะ
และไม่ทราบว่าทานปูบ่อยไหม
ทานค่ะ
ครับ
มาถึงทะเลนี่ทานปูอร่อยมากเลย
ครับทีนี้ทีนี้ในในส่วนที่เราทานก็ทานไปก็ไม่ไม่ไม่ว่ากันแล้วจบไปละแต่ส่วนที่เราพอที่จะมาฟื้นฟูธรรมชาติหรือทำให้ทรัพยากรเรากลับคืนมาได้เนี่ยเราก็วันนี้จะชวนปล่อยปูแล้วกัน
โอ้
นะครับ
หลังจากที่เรารับประทานปูกันไปเป็นจำนวนมากเราก็จะมาคืนชีวิตให้เขาบ้างเนาะ
อันนี้จะเป็นเป็นปูทะเลหรือเรียกว่าปูดำ
ค่ะ
นะครับถ้าตัวนี้นะคือตัวเมีย นะครับ
เราดูยังไงคะตัวเมีย
ดูจาก เอ่อจับปิ้งของเขานะครับ
ได้ค่ะแอมถือให้ค่ะ
อ่าเป็นจับปิ้งที่ค่อนข้างจะกลมกลมแล้วก็กว้าง
กลมกว้างนี่จะเป็นตัวเมียนะคะ
ครับ อันนี้คือเป็นจับปิ้งที่สามเหลี่ยมแคบนะครับอันนี้จะเป็นตัวผู้
อ๋อถ้าเป็นแหลมๆสามเหลี่ยมแหลมๆแคบๆอย่างนี้คือเป็นตัวผู้
ใช่
แสดงว่าไอตัวกลางๆเนี่ยเป็นกระเทยแน่เลย
ครับ ใช่ครับถูกต้อง
ความจริงแล้วปูกระเทยเนี่ยไม่ใช่ปูที่ผิดเพศอะไรหรอกค่ะแต่ก็คือเจ้าปูเด็กที่ยังไม่รู้เพศของตัวเองเพราะฉะนั้นจับปิ้งของเขาเนี่ยจึงมีรูปร่างกึ่งๆไม่แหลมไปหรือกลมไปซะทีเดียวซึ่งถ้าปูเหล่านี้โตขึ้นเนี่ยเขาก็อาจจะเลือกเพศเป็นเพศผู้หรือเพศเมียก็ได้ค่ะ
ก็เดี๋ยวตอนที่เราจะปล่อยนะครับก็ใช้ใช้กรรไกรซึ่งเตรียมเตรียมไว้ให้แล้ว
กัน กันไกรอ๋อ
นะครับ
ขอบคุณค่ะ
เราก็เริ่มจากการตัดเชือกนะครับอย่าไปตัดขาเขาตัดแค่เชือกแล้วเก็บเชือกไว้ถ้าเราถ้าเราตัดผิดขาเขาหายไปเนี่ยแต่พอเขาลงมาอยู่ในน้ำเขาแข็งแรงพอเขาลอกคราบขาเขากลับมาครบอีก
เขาจะอ๋อโอเค
ครับ โอเค
ใจหายเลยถ้าเกิดตัดผิดนี่ขาปูไม่ไปด้วย
<laughs> แต่ตอนนี้เราตัดให้ระวังเขาอาจจะหนีบเราได้เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าคือตอนนี้เขาอาจจะรู้สึกโกรธอยู่ที่ว่าใครมาจับเขามัดไว้ นะครับเดี๋ยวเราลองดู
ค่ะแต่เขาไม่รู้ว่าเราเป็นคน เราเป็นคนปล่อยเขานะเขาจะหนีบเราไหมเนี่ยเยี่ยมขออธิษฐานก่อนได้ไหมคะแอนทานปูไปเยอะ
ครับ ได้ครับ ในการปล่อยปูเนี่ยสำหรับที่คุ้งกระเบนเราเราถือเป็นโครงการอยู่โครงการหนึ่งเราเรียกว่าโครงการ
ค่ะ
ไถ่ชีวิตปูทะเลปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับเพื่อที่จะ ฟื้นฟูทรัพยากร สัตว์น้ำชนิดใดชนิดหนึ่งแต่เราสำหรับงานนี้คือปู นะครับซึ่งก็สามารถจะอาศัยอยู่ได้ดีอย่างในอ่าวคุ้งกระเบนอยู่แล้วนะครับ
ไปสิ ไม่หลุดด้วยอะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เธอเธอจะหนีบไว้ทำไมน่ะ ไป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 
ถ้า อืม
น่ารักมากเลยค่ะแล้วเดี๋ยวเขาก็จะไปสามารถขยายพันธุ์ต่อไปได้
ถ้าเขาลอกคราบอยู่ประมาณสักสองสามรอบเนี่ยตัวเขาจะใหญ่พอที่จะ เป็นแม่ปูได้ นะครับ
อืม พี่โตค่ะวันนี้แอมได้ทำกิจกรรมสนุกมากเลยอ่ะคือได้ปล่อยปูได้ให้อาหารปลาฉลามด้วยแล้วก็ได้ความรู้เกี่ยวกับสัตว์น้ำที่เราอนุรักษ์ไว้ยังไงต้องขอบคุณพี่โตมากๆเลยนะคะ
ครับ ครับยินดีครับผมครับ
ถึงโฮมสเตย์แล้วมุมทะเลจันทร์โฮมสเตย์นะคะ ค่ะแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่ท่าเรืออำเภอขลุงค่ะซึ่งที่พักของเราในวันนี้เนี่ยจะต้องนั่งเรือไปประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะแล้วก็ที่โฮมสเตย์ที่แอมพักวันนี้เนี่ยเขามีกิจกรรมให้ทำน่าสนใจมากมายเลยก็เดี๋ยวเรือพร้อมแล้วแอมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปกัน ลงทางไหนล่ะทีเนี้ย
การเดินทางโดยเรือของแอมเนี่ยมีสีสันมากๆเลยค่ะ เพราะว่าหลุยคนขับเรือเนี่ยเขาชวนแอมคุยแล้วก็แนะนำสองข้างทางให้แอมฟังตลอดเลยละค่ะ
ก็ตอนนี้เราก็ถึงบริเวณที่พักแล้วค่ะเป็นโฮมสเตย์ที่อยู่กลางทะเลเลยก็ว่าได้แล้วก็มองไปเราก็จะเห็นเป็นกระชังปลานะคะที่ชาวบ้านเขาเลี้ยงปลาแล้วก็เป็นฟาร์มหอยนางรมบ้างอะไรบ้างเป็นระยะแล้วก็เมื่อกี้พี่คนขับเรือบอกว่าเนี่ยจากโฮมสเตย์เรามองไปเนี่ยเห็นเกาะช้างจังหวัดตราดด้วยนะซึ่งเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนกับรอยต่อเนาะพี่เนาะระหว่างจันทบุรีกับตราดก็คือพี่บอกว่าถ้าเกิดว่าลมทะเลนิ่งๆเนี่ยนะก็สามารถขับเรือเนี่ยไปเที่ยวเกาะช้างได้ยี่สิบนาทีก็ถึงแล้ว เร็วมากอะสนุกมากเลยอะเรือซิ่ง ถึงโฮมสเตย์แล้วมุมทะเลจันทร์โฮมสเตย์นะคะของเราวันนี้ ก็เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่าตอนนี้อยู่บนแพ บรรยากาศดีจังเลยอะ
เช้านี้แอมรู้สึกสดชื่นมากเป็นพิเศษเลยค่ะ อาจเป็นเพราะว่าการที่แอมได้นอนหลับสนิทท่ามกลางบรรยากาศริมลุ่มน้ำเวรุ และที่พักสบายๆที่นี่ มุมทะเลจันทร์โฮมสเตย์ค่ะ
อีกกิจกรรมที่น่าสนใจมากของที่พักที่นี่นะคะ ก็คือการเล่นแพเปียกค่ะ ซึ่งแอมก็บอกตรงๆว่าไม่เคยเล่นเหมือนกัน ก็คือการที่เขานำต้นไม้ไผ่นะคะ มาต่อกันเป็นแพแล้วก็มีแคร่ให้นั่ง มี เสื้อชูชีพให้ใส่ นี่คืออุปกรณ์ แล้วก็ลากเราออกไปกลางทะเลอัน เฟ้งฟ้างมาก เดี๋ยวจะรู้ว่ามันเปียกยังไง
ความหมายของคำว่าแพเปียกเนี่ยนะคะ อาจจะฟังดูเหมือนตัวเราจะต้องเปียกไปด้วยใช่ไหมล่ะคะ แต่ความจริงแล้วเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องเปียกไปด้วยเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าบนแพเนี่ยเขาก็จะมีแคร่วางไว้ให้ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะพกกล้องหรือมือถือมาถ่ายภาพความทรงจำบนแพเปียกเนี่ยก็สามารถทำได้โดยไม่ต้องกลัวเปียกเลยล่ะค่ะ
คือตอนนี้ออกมากลางทะเลค่อนข้างที่จะ เคว้งคว้าง สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น ก็มีเหยี่ยวแดงบินอยู่เป็นเพื่อนเราเป็นระยะระยะ ถ้าเกิดว่ามองขึ้นไปข้างบนเนี่ยเราก็จะเห็นแบบ เขาจะบินเข้ามาใกล้มาก ซึ่ง มันแสดงให้เห็นถึงระบบนิเวศที่มันค่อนข้างอุดมสมบูรณ์มากๆอ่ะ คือถ้ามองไปรอบๆเนี่ย มันก็จะเป็นป่าชายเลนใช่ไหมแล้วข้างบนฟ้าเนี่ยก็จะเป็นนกเหยี่ยวบิน หาชมยากนะคะ เหยี่ยวแดงต้องมาที่นี่ การที่มีผู้โดยสารอยู่บนแพแล้วก็แพมันก็จะปริ่มๆน้ำแล้วก็ ก็ชิลๆอยู่บนผิวๆน้ำแต่ว่า แพแอมเนี่ยไม่ค่อยเปียกเท่าไหร่เพราะว่าเหมือนมากันน้อยคนเพราะฉะนั้นแอมแนะนำว่าสถานที่เนี้ยมันเหมาะมากๆกับการพาเพื่อนๆพา เดอะแก๊งมาแล้วก็มาถล่มที่นี่กันซึ่งมันจะทำให้แพเนี่ยมันยวบลงไปอีกแล้วก็ เปียกแต่ว่าแพแอมไม่ค่อยเปียกเท่าไหร่ ตัวเบาก็อย่างเงี้ย ผอมผอม
อีกสิ่งหนึ่งที่ถือว่าเป็นสิ่งแปลกใหม่สำหรับชีวิตแอมเลยนะคะ นั่นก็คือการที่ได้มาเห็นเหยี่ยวแดงคอขาวตัวเป็นๆค่ะ แล้วก็ไม่ใช่แค่สิบหรือยี่สิบตัวนะคะ เนี่ยมาทีนึงเป็นร้อยตัวเลยค่ะ
อยากรู้ไหมว่าทำไมเขาถึงใช้ปอดหมู เพราะว่าปอดหมูมันลอยน้ำไงคะ พอเวลาเราโยนลงไปในน้ำเนี่ย มันก็จะลอยแล้วเขาก็สามารถที่จะโฉบลงมาหยิบปอดขึ้นไปได้ แต่ว่าถ้าเป็นเนื้อหมูอย่างเงี้ยโยนลงไปปุ๊บจม เสร็จฉลามข้างล่าง นอกจากเหยี่ยวแดงแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมคะพี่ มีนก กาดำเออนี่ไงใช่ปะ ที่บินบินแบบนี้ก็จะเป็นกา แต่ถ้าเกิดบินล่อนๆหน่อยก็จะเป็นเหยี่ยวเนาะ
คุณผู้ชมเชื่อไหมคะ ตอนแรกเนี่ยแอมก็คิดว่าเราจะต้องเดินทางจากโฮมสเตย์ไปไกลมากนะคะ ถึงจะได้เห็นเหยี่ยวแดง แต่ความจริงแล้วค่ะ เราแค่ล่องแพเปียกออกมาเพียงระยะใกล้ๆเท่านั้นค่ะ เราก็จะได้เปิดประสบการณ์ใหม่ที่คุ้มค่ามากจริงๆค่ะ ความสุขของเราเนี่ยยังไม่หมดเท่านี้นะคะ เพราะเมื่อแอมกลับมาถึงที่พักเนี่ยเขาก็ได้จัดเตรียมอาหารค่ำไว้ให้เราด้วยละค่ะ เรื่องราวการเดินทางในเมืองชายฝั่งทะเลตะวันออกของไทยอย่างจันทบุรีนั้นทำให้แอมได้พบเจอกับสิ่งใหม่หลายอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการให้อาหารปลาฉลามเสือดาวที่น่าหวาดเสียวสุดๆ หรือการได้เห็นเหยี่ยวแดงคอขาวในระยะใกล้ๆ มันทำให้แอมรู้สึกตื่นเต้นไม่หายเลยค่ะ แต่เรื่องราวการเดินทางของเรายังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ สัปดาห์หน้าแอมจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมติดตามชมกันให้ได้นะคะ กับ LifeView